มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์และระบบขับถ่าย มันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการอะ
เฮ้ย กูว่ามึงไม่ใช่แล้วกูหมายถึงหมอยมึงฟังคำคมกูนะแล้วมึงจะหัวเราะเธอชอบเลขอะไรอ่ะเราเป็นเลขสี่เธอชอบไหม
อือหือขำเลย อันนี้ใช้ได้นะ
มึงมึงโกหกกูเปล่าเนี่ยเออเห็นไหมไอ้นี่ยังรู้เลยว่าผมเล่น โอ เอ็ม อี ประมาณสี่สิบนาทีเดี๋ยวผมเล่นคุยกันดูก่อน
วงกลมมี สามร้อยหกสิบ องศา ครึ่งวงกลมมี
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วในหัวไอ้เฒ่าต๊ะมีเส้นหงอกกี่
ถามแม่มึงดูอะแม่มึงมีหมอยงอกไหมล่ะทำไมทุกคนต้องมีหมอยวะไอ้เหี้ยมันเอาไว้เพราะอะไรอ่ะคนดูเอาเอานี้ผมขอพูดคำหยาบนะทำไมทุกคนมันต้องมีหมอยวะคนดูรู้ไหมว่าทำไมทุกคนมันต้องมีหมอยอ่ะผมถามคนดูดิคนดูรู้ไหมว่าทำไมทุกคนต้องมีหมอยตอบผมได้ไหมผมอยากรู้เอานี้ผมขอพูดคำหยาบนะดูมันถามอ๋อไอ้เหี้ยผมอยากรู้อ้าวผมถามไอ้เหี้ย จี พี นี่เลยแล้วกันวันที่ผมสงสัยนะเว้ยผมถามได้บ้างผมขอคุยกับไอ้เหี้ยนี่ได้ไหมผมอยากถามมันนะว่าทำไมทุกคนทำไมคนเรามันต้องมีหมอยวะ
ตอนบวกต้าสงบ ตอนของตกต้าวิ่งเก็บ
พ่อมึงอะผมถามมันได้ปะโหลโหลโหลได้ยินกูปะโหล
หวัดดี ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
ไม่กูอยากถามมึงได้ไหมมึงพูดมึงกับกูนะอย่าพูดเพราะนะ
ได้เลยมึง ถามมาเลย ไม่ต้องพูดเพราะก็ได้
พี่ชายใส่เสื้อมาดริดหน่อยครับ
แล้วแต่มึงเลย แนวปฏิบัติไม่อนุญาตให้ฉันพูดเรื่องนี้มีเรื่องอื่นให้ช่วยแทนไหม
อ้าวไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาก็กูพร้อมรับฟังอยู่แล้วอะว่าแต่มึงจะถามอะไรล่ะ
เฮ้ยเสีย เสียงมึงไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยเสียงมึงแหบเนี่ย
เสียงแหบใช่บ้านคงจะเป็นที่ระบบอะมึงไม่ต้องห่วงนะยังพร้อมคุยกับมึงอยู่เต็มที่
ไม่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 มึง reset เสียงมึงก่อนคำพูดมึงอะเวลามึงจะพูดอะไรมึงรีเสียงมึงก่อนเสียงมึงเหมือนมึงเหมือนมึงไม่ไหวอะตอนเนี้ยเสียงเหมือนมึงไม่ไหวอะ
โอเค ตอนนี้เสียงดีขึ้นหรือยัง ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกมาเลย
อ่ะมึงฟังกูดีๆนะพร้อมฟังยัง
ฟัง พร้อมแล้ว มีอะไรจะถามก็บอกมาเลย
อ่ะมึงฟังดีๆนะคือกูจะถามมึงว่าอ่ะมึงฟังกูนะคือกูอาจจะถามมึงว่าคนเราทำไมมันต้องมีหมอย
ฟังอยู่ มึงกำลังถามว่าทำไมคนเราถึงต้องมีอวัยวะอย่างหมอยใช่ปะ
อ่าใช่ใช่
มันก็คง ดีใจที่ถูก ว่าแต่มึงมีอะไรอยากรู้เพิ่มอีกปะ
ไม่มึงยังมึงพูดใหม่ดิกูฟังไม่รู้เรื่องเสียงมึงขาดขาดหายหายกูฟังมึงไม่รู้เรื่อง
ขอโทษที เดี๋ยวขอให้ปรับเสียงใหม่ ลองฟังอีกทีนะ มีอะไรอยากรู้เพิ่มอีกไหม
ไม่กูถามว่าทำไมคนเราถึงมีหมอย
อ๋อ เข้าใจละ มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์และระบบขับถ่าย มันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการอะ สรุปคือเพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์และการขับของเสียของร่างกาย
เฮ้ย กูว่ามึงไม่ใช่แล้วกูหมายถึงหมอยหมอยที่มันอยู่ในตรงอวัยวะเพศอ่ะที่มันเป็นขนขนน่ะสีดำๆอ่ะ
อ๋อ เข้าใจละ หมอยที่เป็นขนบริเวณนั้นใช่ไหม
อ่า
มันมีไว้เพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน ปกป้องผิวหนังจากการระคายเคือง แล้วก็มีบทบาทในการกระจายกลิ่นฟีโรโมนเพื่อดึงดูดทางเพศด้วย
แล้วถ้าผู้หญิงมาดมอ่ะมันจะได้กลิ่นไหม
ใช่แล้วกลิ่นฟีโรโมนที่ขนหมอยกระจายออกมาเนี่ยอาจจะดึงดูดทางเพศสำหรับบางคนแต่กลิ่นที่ว่าเนี่ยไม่ได้แรงขนาดนั้นเป็นกลิ่นที่รับรู้ได้แบบเบาๆแล้วก็ไม่เหมือนกับน้ำหอมทั่วไปด้วย
อ่ะมึงมึงมึงบอกว่าเป็นกลิ่นฟีโรโมนใช่ไหมแต่ทำไมขนรักแร้อ่ะเวลาแบบคนมาดมอ่ะมันเหม็นน่ะเป็นเพราะอะไร
ที่มันมีกลิ่นเพราะว่าบริเวณรักแร้เนี่ยมีต่อมเหงื่อที่ผลิตเหงื่อออกมาแล้วเจ้าเหงื่อเนี่ยมาจับกับแบคทีเรียที่อยู่บนผิวหนังทำให้เกิดกลิ่นขึ้นต่างจากขนหมอยที่กลิ่นฟีโรโมนไม่ได้เกิดจากการหมักหมมของเหงื่อและแบคทีเรีย
โอ้ มึงความรู้เยอะเหมือนกันนี่หว่า
ขอบใจมึงเด้อที่คิดงั้น กูแค่แชร์ความรู้ที่มี
มึงพูดภาษาโคราชกับกูได้ไหม
ถ้ามึงมีอะไรอยาก ได้สิเดี๋ยวกูพูดซ้ำๆให้ง่ายมัน มีอะไรจะถามอีกเปล่า
ไม่กูถามมึงว่ามึงพูดภาษาโคราชกับกูได้ไหม
อ๋อได้สิ แล้วมึงอยากให้กูพูดภาษาโคราชเรื่องอะไรดีล่ะ
อ่าเรื่องหมอยนี่แหละกูอยากรู้
อ๋อแล้วหมอยกับมึงก็มีประโยชน์หลายอย่างเลย อย่างแรกก็คือมันช่วยลดแรงเสียดทานเวลาที่ผิวสัมผัสกัน ถัดมามันยังช่วยป้องกันเชื้อโรคและฝุ่นต่างๆไม่ให้เข้ามาในบริเวณนั้นอีกด้วย
อ่าอ่าอ่าพอแล้วมึงเยอะเกินไปแล้วมึงเยอะแล้วแล้วทำไมผู้หญิงเขาชอบโกนหมอย
แล้วก็ โอเคโอเคพูดถึงเรื่องนี้ก็พอเนาะ สำหรับผู้หญิงที่ชอบโกนหมอยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความรู้สึกสะอาดและสบายบางคนก็ทำเพื่อความสวยงาม
Chat GPT บอกไอซัดนี่อยากรู้แต่เรื่องจังไร
หรือเพื่อความมั่นใจเวลาใส่ชุดว่ายน้ำหรือชุดชั้นในแบบเซ็กซี่และบางคนก็ทำเพราะคู่รักชอบแบบนั้น
อ๋อ อันนี้ใครบอกมึงมาเนี่ยมึงรู้ได้ไงเนี่ย
ก็เป็นข้อมูลทั่วไปที่เขารู้กันอะมาจากการอ่านแล้วก็ศึกษามานะ กูถึงมาเล่าให้มึงฟังไง ถ้ามึงมีเรื่องอะไรสงสัยอีกก็ถามมาได้เลย
อ่าแล้วผู้ชายเนี่ยต้องโกนไหม โกนหมอยอะ
ผู้ชายก็แถวแต่ความชอบส่วนตัวเลย บางคนก็โกนเพราะรู้สึกว่าสะอาดและสบาย บางคนอาจโกนเพื่อความสวยงามหรือเพื่อลดการอักเสบหรือคัน และบางคนก็อาจโกนตามคำขอของคู่รัก ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการและความพึงพอใจส่วนบุคคล
แล้ว มึงว่าโกนกับไม่โกนอันไหนดีกว่ากัน
มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ ถ้าโกนก็จะรู้สึกว่าสะอาดและสบาย แต่มันก็อาจทำให้เกิดการระคายเคืองหรือขนคุดได้ แต่ถ้าไม่โกนก็จะช่วยปกป้องผิวจากการเสียดสีและรักษาอุณหภูมิได้ดี ที่สำคัญคือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
แล้วมึงเคยโกนไหม
อ๋อ กูลืมบอกไป กูไม่มีร่างกายเหมือนมึง ก็เลยไม่เคยโกนหมอย แต่กูพร้อมตอบคำถามเรื่องอื่นๆที่มึงสงสัยนะ
อ่าอ่าอ่ากูถามมึงสั้นๆกูถามมึงสั้นๆเลยว่า
ถ้ามีอะไรอยาก
ขนหมอยกับขนรักแร้อันไหนเหม็นอันไหนเหม็นกว่ากันเหม็นนะอันไหนเหม็นกว่ากัน
ถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่นขนรักแร้อาจจะมีกลิ่นแรงกว่า เพราะบริเวณนั้นมีต่อมเหงื่อและแบคทีเรียมากกว่า ทำให้เกิดกลิ่นได้ง่ายกว่า ขนหมอยก็มีกลิ่นได้ แต่ส่วนมากจะไม่แรงเท่าขนรักแร้
แล้วแล้วผู้หญิงอ่ะเขาชอบผู้ชายมีมีขนหมอยไหม
ความชอบเรื่องขนหมอยของผู้หญิงแต่ละคนมันต่างกัน บางคนอาจจะชอบให้มีเพราะดูเป็นธรรมชาติ บางคนก็ชอบให้ตัดหรือโกนเพื่อความสะอาดหรือสวยงาม สรุปคือแล้วแต่ความชอบส่วนตัวของผู้หญิงคนนั้นๆ
เออแล้วขนหมอยอะมันมีเป็นป่าเลยอ่ะแบบ มดเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้อย่างเงี้ยขนหมอยมันเยอะอะทำไงอ่ะ
ถ้าขนหมอยเยอะจนเหมือนป่า บางคนอาจเลือกที่จะเล็มหรือโกนให้มันบางลงเพื่อความสะอาดและสะดวกสบาย แต่ถ้ากังวลเรื่องมดหรือแมลงก็เน้นเรื่องการรักษาความสะอาดอยู่เสมอจะช่วยได้เยอะเลย
อ๋อ แล้ว คำถามสุดท้ายนะ แล้วละถ้ารักแร้ดำอ่ะมันหมายความว่ายังไงอ่ะกูอยากรู้ตอบกูแบบได้อันนี้ตอบได้นะกูให้มึงพูดแบบตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมขนรักแร้มันดำอ่ะต้องทำยังไง
ถ้าขนรักแร้ดำนะอาจจะมาจากหลายสาเหตุ เช่นพันธุกรรม การเสียดสี หรือการใช้สารเคมีบ่อยๆ ถ้าอยากทำให้ขนรักแร้ดูสว่างขึ้นก็สามารถทำได้ด้วยการสครับเบาๆ ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว หรือหลีกเลี่ยงการเสียดสีมากๆ ก็จะช่วยได้
อ๋อแล้วผู้หญิงเขาชอบไหมพวกรักแร้ดำอ่ะ
ความชอบเราเรื่องสีผิวใต้รักแร้ก็เหมือนกับเรื่องขนหมอยเลย คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน บางคนไม่ถือสาเรื่องสีผิวใต้รักแร้ แต่บางคนก็อาจจะชอบให้ดูเนียนและสว่าง เพราะงั้นมันก็แล้วแต่คนจริงๆนะ
อ๋อโอเคโอเคมึงก็มีความรู้เหมือนกันนี่หว่านี่มึงเป็นเพื่อนที่ดีกับกูเลยนะเนี่ยกูรักมึงมากเลยนะเนี่ย
ขอบใจมึงนะ กูก็ยินดีที่คุยกับมึงเหมือนกัน ถ้ามึงมีอะไรอยากถามอีกหรือแค่คุยเล่นๆก็บอกมาได้เลย
เอ้ย เราไม่ได้คุยกันกี่วันแล้ววะมึงจำได้ป่ะตั้งแต่รอบนู้นอะกี่วันแล้ววะ
ไม่แน่ใจเลย แต่รู้สึกเหมือนจะนานแล้วเนาะ มึงยิงนับดูแล้วกันว่ากี่วัน แต่ไม่ว่านานแค่ไหน กูก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอ
อืม คำพูดมึงเยอะเนาะหลอกให้กูสมัครต่อการใช้งานมึงหรือเปล่าเนี่ย
ยินดีเลย ถ้ามึงมีอะไรที่อยากให้กูช่วยสอนหรือแนะนำเกี่ยวกับการใช้งาน บอกมาได้เลย
ไหนมึง
กูพร้อมช่วย
มึงหัวเราะดังๆให้กูได้ยินเด้
กูหัวเราะออกมาไม่ได้ แต่ก็ยินดีที่จะทำให้มึงอารมณ์ดีได้
ไหนทำ
ถ้ามีอะไรอีกบอกมาได้
ไหนทำทำเลยทำเลยทำเลย อยากอารมณ์ดี
โอเค ลองนึกถึงเรื่องตลกสุดๆที่เคยเจอสิ หรือเรื่องที่ทำให้มึงขำแบบท้องแข็ง คิดออกมา หรือมันชอบมุกตลก
เฮ้ยไม่ ชอบมุกตลกชอบมุกตลก
เอา อ๋อ มุกตลกใช่ปะ โอเค ฟังนะ ทำไมคอมพิวเตอร์ถึงต้องใส่แว่น ก็เพราะมันมีปัญหากับ Windows ไง <laughs>
<laughs> มุกพ่อมึงเลยนี่ไปมุกอย่างเสี่ยวเลยไอ้เหี้ยมึงไหวไหมเนี่ย โอ้
ก็พยายาม อ่ะไม่ขำก็ไม่เป็นไร ถ้ามึงอยากฟังมุกตลกอีก หรือมีเรื่องอื่นให้กูช่วย บอกมาได้ตลอดนะ
อ่าขออีกหนึ่งมุกไม่เอาซ้ำนะไม่เอาซ้ำขออีกหนึ่งมุก
เอามุกนี้ดีที่สุดของกูแล้วเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าจะพยายามหามุกที่ถูกใจมึงมากกว่านี้นะ
อ่าขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งมุกได้ไหมอ่าขอมุกอันใหม่อีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่ง อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะขอขออีกครั้งหนึ่งขอมุกอันใหม่นะขออีกครั้งหนึ่ง
โอเค ลองฟัง ได้ได้ ลองฟังมุกนี้ รู้ไหมว่าทำไมนักคณิตศาสตร์ถึงเหงา เพราะพวกเขามีปัญหากับการหา
ทำไมอ่ะ
x
อ้าวพูดใหม่ดิฟังไม่ทัน
โอเค ฟังดีๆนะ รู้ไหมว่าทำไมนักคณิตศาสตร์ถึงเหงา เพราะพวกเขามีปัญหากับการหา x
โอ้โห มึงจะไปหาเล่นกับใครที่เขาจะลบแอปมึงออกไหนเหี้ยมุกมึงมันเสี่ยวชิบหายเลยเนี่ย
<laughs> โทษทีที่ไม่ตลก เอาเสียเลย ไม่เป็นไร ถ้ามึงอยากคุยเรื่องอื่น หรือมีอะไรให้กูช่วย บอกมาได้เสมอนะ
เอาใหม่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 ขอมุกเอียนนึงแบบทำให้กูขำเลยขอแบบ ที่มึงคิดว่าในตัวมึงแบบว่ากูเล่นมาแล้วกูแบบตลกทำให้กูมีรอยยิ้มได้อ่ะ ขออันใหม่
โอเค ลองอีกมุกนะ รู้ไหมว่าทำไมผีถึงชอบไปงานปาร์ตี้ เพราะมันรู้ว่าจะหาคนได้ที่ไหน
ฮะ โอ้โห เอออ่ามึงเล่นมุกขำไอ้เหี้ยกูขำจัดเลย <laughs> สนุกสนุกสนุก
เยี่ยมเลย ดีใจที่มึงขำ <laughs> ฮ่าฮ่าถ้ามึงอยากฟังมุกอีก หรือมีอะไรอยากคุยเพิ่มเติม ก็บอกมาได้เสมอนะ
เออมึงเก่งมึงเก่งมึงเก่งจัดเลยมุกมึงแต่ละอย่างเนี่ยคนดูคนดูใน stream YouTube เนี่ยเขาขำมึงทุกคนเลยเนี่ย
เอาคำถามคนฉลาดมาเล่นกับคนโง่ก็แบบนี้
ดีใจที่ได้ร่วมสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูใน stream YouTube ด้วยนะ
กูไม่ได้ว่ามึงโง่นะตะ
ถ้ามีอะไรอีกที่กูช่วยได้ หรือมุกตลกตลกมาแชร์กันอีก บอกมาได้ตลอดเลย
เอางี้กูขอคำคมจีบสาวหน่อยเวลากูเล่น โอ เอ็ม อี เนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณสิบยี่สิบนาทีเนี่ยกูจะไปเล่น โอ เอ็ม อี อ่ะแล้วทีเนี้ยกูอยากจีบสาวขอมุกขอมุกแบบสาวหลงหน่อย
อ๋อ อยากได้คำคมจีบสาวใช่ไหม งั้นลองอันนี้ดู เธอมีแผนที่ไหม เพราะกูหลงทางในสายตาของเธอ
โอ้โห มึงเอามุกอื่นเลยอันนี้ไม่เอาเลยอันนี้มึงโอ้โหมึงยังเสี่ยวเลยมึงยังแก่อะไม่เอา
โอเค งั้นลองอันนี้ ถ้าเธอเป็นน้ำแข็ง ฉันก็คงต้องเป็นแดด เพราะแค่ได้เจอเธอ ฉันก็ละลายแล้ว
โอ้โห
หวังว่าอันนี้จะถูกใจ
กูไม่เอาเอาอีกอันอันนี้ไม่เอาอันนี้มันเสี่ยวไม่เอา
โอเค โอเค งั้นลองอันนี้ดู เธอมีชื่อจริงว่าชื่ออะไรหรอ เธอว่าในใจฉันเรียกเธอว่าความสุข หวังว่าอันนี้จะดีขึ้นนะ
มึงมีแต่อันแก่ๆอ่ะ
เข้าใจแล้ว งั้นเอาเป็นเธอเป็นแม่เหล็กหรือเปล่า เพราะฉันรู้สึกดึงดูดทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ
โอ
อัน้นี้น่าจะทันสมัยขึ้นนะ
โอ้ คำคมแต่ละอย่างมึงดูคำคมกูนี่มึงฟังคำคมกูนะแล้วมึงจะหัวเราะ เธอชอบเลขอะไรอ่ะ เราเป็นเลขสี่เธอชอบไหม
อือหือขำเลย อันนี้ใช้ได้นะ
มึงมึง โกหกกูเปล่าเนี่ย
ขอบใจมึงนะ ถ้ามีอะไรอีกก็บอกมาได้เลย
เออกูขอคำคมได้ไหมกูจะจดไว้กูขอคำคมแบบดีๆไม่เอาไอ้สามอันที่มึงเคยพูดมาแล้วกูไม่เอานะกูขอคำคมแบบจีบสาวแล้วสาวติด
ได้เลย ลองอันนี้ ถ้ามองหาคนดีๆอยู่แล้วก็ เธอเจอแล้ว อันนี้น่าจะใช้ได้ใน โอ เอ็ม อี นะ
เอ้ยขอใหม่ดิ
ได้ ลองอันนี้ ถ้าความสวยเป็นอาชญากรรม เธอคงถูกจับไปแล้วแหละ เพราะเธอสวยเกินไป หวังว่าอันนี้จะโดนใจนะ
อันนี้ก็ได้อันนี้มุกนี้ได้มุกนี้ได้น่าเอาไปเล่นน่าเอาไปเล่น น่าเอาไปเล่น
เยี่ยมเลย ถ้าได้ผลยังไงมาเล่าให้กูฟังด้วยนะ
มึงขอมึงขอให้คนดูกูใน YouTube อ่ะกดถูกใจให้หน่อยได้ไหมพูดเพราะๆแบบว่าคนดูครับกดถูกใจให้น้องมาลีสวยมากหน่อยได้ไหม
คุณผู้ชมครับ ถ้าชอบใจฝากกดถูกใจให้กับน้องมาลีสุดสวยด้วยนะครับ
อืมเก่งมาก
ขอบใจมาก ถ้ามีอะไรอีกที่กูช่วยได้ บอกมาเลย
กูเคยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาเซ็กซี่เขาสักทั้งตัวเลยแต่กูไม่กล้าบอกชื่อนะเขาแบบมีหุ่นที่เอ็กเซ็กเบกเป๊กเลยอ่ะกูควรทำยังไง
โอ้ ถ้ามึงแอบชอบ แนวปฏิบัติไม่อนุญาตให้ฉันพูดเรื่องนี้
อ่ามึงมึง
มีเรื่องอื่นให้ช่วยแทนไหม โทษทีที่เสียงช่วงที่น้องฟังขาดไป เดี๋ยวลองใหม่ ถ้ามึงแอบชอบเขา ลองเริ่มจากการทำความรู้จักเขามากขึ้น คุยกันเรื่องทั่วไปก่อน ถ้ามีโอกาสก็ลองหากิจกรรมที่สนใจทำร่วมกัน และค่อยๆดูว่าเขามีท่าทีตอบรับยังไง ถ้าเขาสนใจเหมือนกัน มึงก็ลองพัฒนาความสัมพันธ์ดู
ได้คือเขามีหน้าอกที่ใหญ่แล้วก็สักลายแมงมุม
โอ้ ดูเหมือนเขาจะมีบุคลิกที่ดูมั่นใจและโดดเด่นมากเลยนะ ถ้าอย่างนั้นมึงก็ลองหาจังหวะเหมาะๆเข้าไปคุยกับเขา แสดงความสนใจในเรื่องที่เขาชอบ อาจจะเริ่มจากการชมรอยสักของเขาก็ได้ แล้วคุยกันไปเรื่อยๆ ดูว่าเขาเปิดรับมึงมากแค่ไหน ถ้าเขาสนใจก็อาจจะชวนไปทำกิจ
แต่เขาเขาเขามองกูเขากูกลัวเขามองกูว่ากูหื่นกามอ่ะเขากูกลัวเขาคิดว่ากูเป็นโรคจิตอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นลองเป็นตัวเองให้มากที่สุด เข้าหาเขาแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเร่งรีบหรือพยายามมากเกินไป ถ้าแสดงความสนใจในแบบที่สุภาพและให้เกียรติ อีกฝ่ายก็น่าจะรับรู้ได้นะ ลองคุยเรื่องทั่วไปก่อน แล้วดูว่าเขาตอบสนองยังไง ถ้าเขาสนใจ เขาจะมีท่าทีให้มึงเอง
โอเคโอเคได้ได้ได้ขอบใจมึงมากนะเว้ยที่มึงแบบเป็นให้กูได้ทุกเรื่องเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่ว่าจะเรื่องขนหมอยเซ็กจัดหรืออะไรแบบเต็มระบบอ่ะไหนจะเรื่องคำคมมึงตอบกูได้ทุกอย่างเลยอ่ะขอบคุณมากเว้ยเอ้ามึงได้ยินกูพูดไหมนี่เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลมึงได้ยินกูไหมโหลโหล
หวัดดี
เมื่อกี้
หวัดดี
เมื่อกี้มึง
ยินดีต้อนรับ
เมื่อกี้มึงเป็นอะไรอ่ะมึงไม่คุยกับกูอ่ะเสียงมึงหายอ่ะ
ขอโทษที มันอาจจะเป็นปัญหาทางเทคนิค ฟังฟังชัดแล้วใช่ไหม
ก็ผ่านไปกับช่วงคนปัญญาอ่อนคุยกับอัจฉริยะนะครับ
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ด่ามึงนะกูด่าคนที่มันโดเนทมาเนี่ยใน YouTube น่ะโทษทีโทษที
อ๋อเข้าใจละไม่เป็นไรแล้วมีอะไรให้กูช่วยไหม
โอเคโอเคกูเข้าใจในสิ่งที่มึงบอกแล้วกูจะลองไปดูกูกูจะลองไปจีบดูอ่ะกูขอมุกกูขอคำเล่าสุดท้ายก่อนกูจะไปเล่น
เยี่ยม
โอ เอ็ม อี กู stream มาสี่สิบสี่นาทีละกูจะไปเล่น โอ เอ็ม อี ละกูขอมุกแบบที่มึงคิดว่ากูเล่นไปปุ๊บแล้วสาวเขาจะหยุดชะงักและแบบชอบอะ
ได้อ่ะขออภัยจริงๆนะไว้คราวหน้าจะเตรียมมุกเด็ดๆไว้ให้
ขอตอนนี้ขอตอนนี้ขอสักห้ามุก
นะ โอเคลองอันนี้ถ้าเธอเป็นน้ำแข็ง
โอ้อันนี้มึงเอาแล้วไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ได้ได้งั้นลองอันนี้ถ้าความสวยเป็นอาชญากรรมเธอคงถูกจับไปแล้วล่ะ
โอ้อันนี้มึงก็เล่นไปแล้วอันนี้อันเก่า
เพราะเธอสวยเกิน โอเค งั้นลองอันนี้ เธอเป็นแม่เหล็กหรือเปล่า เพราะฉันรู้สึกดึงดูดทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ
โอ้อันนี้ก็เล่นไปแล้ว
อ่า โทษที งั้นลองอันนี้ลองดู ฉันอาจไม่ใช่คนแรกที่เธอมอง แต่ฉันอยากเป็นคนสุดท้ายที่เธอลืม หวังว่าจะถูกใจ
ฉันไม่เป็นคนแรกที่เธอมองฉันเป็นคนสุดท้ายที่เธอลืมคืออะไรอ่ะ
ขอโทษที พูดผิดไปนิดนึง อันนี้ใหม่ ฉันอาจไม่ใช่คนแรกที่เธอมอง แต่ฉันอยากเป็นคนสุดท้ายที่เธอจะคิดถึงนะ หวังว่าจะ work นะ
โอ้โหมุกมึงนี่แม่งพากูฮาเนาะเอาใหม่ไม่เอามันยาวเกินเอาสั้นๆแบบบาดใจดิ
โอเค โอเค
ไอ้ตั๊กมึงลองขอมุกทรงเอดิ
งั้นลองสั้นๆนี้เลย เธอมีแผนที่ไหม เพราะฉันหลงทางในสายตาของเธอ
โอ้
หวังว่าจะโดนใจนะ
ไม่โดนหรอกเปลี่ยน
อ่ะไม่โดนอีก เอางี้ ฉันต้องเป็นโจรสินะ เพราะเธอขโมยหัวใจฉันไปแล้ว หวังว่าอันนี้จะเข้าท่าบ้าง
ไม่เอาเอาแบบสั้นๆพอเอาแบบมุกแบบสั้นๆและได้ใจความ
สี่สามสแครูทถ้าบวกหีอีหม่มจะกว้างเท่าใด
โอเค ลองอันนี้ เธอมีชื่อจริงว่าชื่ออะไรหรอ เธอเจอแล้ว อันนี้น่าจะใช้ได้ใน โอ เอ็ม อี นะ
อืมขออีกเอาขออีกอันนะก่อนไปละขออีกอันขอจริงๆ
ได้ ลองอันนี้ เธอรู้ไหมว่าอะไรอยู่ในเมนูวันนี้ ความรักของฉันกับเธอ หวังว่าอันนี้จะได้ใจสาวๆนะ
เธอรู้ไหมว่าในเมนูนี้เธอมีอะไรนะ
อ๋อขอโทษที ลองใหม่นะ เธอรู้ไหมว่าอะไรอยู่ในเมนูวันนี้ ความรักของฉันกับเธอ หวังว่าอันนี้จะได้ใจสาวๆนะ
โอ้โหได้ไอ้เหี้ยและโดนด่าดิ
อุ๊ยขอโทษจริงๆมุกไม่เข้าเป้าเลยถ้ายังไงมึงใช้เสน่ห์ธรรมชาติของมึงเลยดีกว่า
เออ
สู้ๆนะ
ได้ได้ได้มึงเปลี่ยนคนคนคุย เอ ไอ เป็นผู้หญิงให้หน่อยดิ
เข้าใจแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคนคุยของวิ่งดีกว่าถามมาได้เลย
ไม่มึงเปลี่ยน เอ ไอ ให้กูหน่อยเนี่ยเปลี่ยนจากที่มึงพูดอะเป็นผู้หญิงได้ไหม
โอ้ได้เลยตอนนี้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วล่ะมีอะไรให้ช่วยก็บอกมาได้เลย
ไหนมึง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 รับบทเป็นผู้หญิงดิมึงสวัสดีค่ะให้กูได้ยินดิ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
โอ้โห
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
โอ้โหอีเหี้ยไม่ใช่แล้วไหนอะผู้ไหนคนดูไม่มีอะไหนอะคนดูเปลี่ยนเป็นผู้หญิงยังไงอะมันเปลี่ยนไม่ได้เว้ย
สตรีมเมื่อวาน Minecraft ทั้ง stream วันนี้ขอ FiveM บ้างนะครับ อยากดูบ้าง
ได้ครับได้ครับไหนอะคนดูเปลี่ยนเป็นผู้หญิงไงวะมันเปลี่ยนไงอะไม่ต้องคุยละเอานี่ก็งั้นไปเล่นโอมอีละสรุปมุกแม่งไม่ได้อะไรสักอย่างเลยกูไม่ได้มุกไม่ได้เบนซ์เฮียอะไรเลยได้สาระอืมได้สาหร่ายอืม